Tuhanku Allah, Nabiku Muhammad, kitab-kitabku Al-Quran. Tuhanku satu, Nabiku pun satu, kitab-kitabku pun satu. Adam, kaulah yang pertama turunnya ke dunia di alam yang semesta. Muhammad, engkaulah sang Nabi, kau bawa semua kami ke jalan yang terbaik. Tuhanku Allah, Nabiku Muhammad, kitab-kitabku Al-Quran.
อัสสลามุอะลัยกุมครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันในวันที่ฝนพรำนะครับ อากาศดี แต่ว่ามีฝนนิดหน่อย วันนี้ก็จะมาแนะนำหนึ่งสถานที่นั่นก็คือ Dragon View Bar and Restaurant ก็พิกัดตรงนี้อยู่ที่คลองม่วงบ้านคลองม่วงนะครับ วิ่งมาเลยบิยอนโรงแรมบิยอนนิดหน่อยลง อะไรนะ ลงภูเขาลงควนนิดหน่อย แล้วก็จะอยู่ขวามือทางขึ้นนะครับ ก่อนถึงสะพานลอยน้ำบ้านคลองม่วงที่นี่ Dragon View Bar and Restaurant ไปตามไปดูกันว่าที่นี่สวยขนาดไหน และดารามากันเยอะ ผมก็เลยตามเขามาด้วย ไปดูข้างในกัน ก็จะร่มรื่นมากนะครับบรรยากาศทางเข้าสวยภูเขามองเห็นวิวข้างล่างก็จะเป็นแบบว่าตรงนี้เป็น top view ข้างล่างมองลงไปก็จะเป็น เห็นอ่าวนะครับ เห็นอ่าว เห็นเกาะ เห็นน้ำทะเลสวยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า ว่าข้างในจะสวย
ใบไม้หล่นเมื่อลมพัดผ่าน เป็นสัญญาณแห่งความผันเปลี่ยน ทุ กสิ่งคือความหมุนเวียนไม่เที่ยงแท้ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพียงเพื่อฉุดให้เธอไม่ไป ในที่สุดก็คงต้องหยุดและยอมแพ้ ใจของคนนอกคน ก็ไม่รู้
ครับส่วนนี้นะครับก็จะเป็นประมาณว่าเป็น ร้านอาหารนะครับที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นประมาณว่าร้านอาหารสั่งน้ำสั่งอาหารหรืออะไรก็ตามได้ แล้วก็ถ้ามองข้างหลังเราไป ตรงนี้ก็จะเป็น top view มองไปเราก็จะเห็นสะพาน แรกนะครับสะพานแรกของ บ้านคลองม่วง ข้างล่างก็จะเป็นสะพานลอยน้ำ มองจากตรงนี้ไปก็จะเห็นสภาพบรรยากาศของเกาะแก่งมากมายของอ่าววันนี้ก็ไปมองไปถึงเกาะที่ว่าอยู่ฝั่งเกาะยาวน้อยเกาะยาวใหญ่ฝั่งพังงาเลยล่ะ อันนี้คือสวยมาก แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสำหรับคนที่มาที่นี่ เยอะมาก รับรองว่าคุณมาไม่ผิดหวังแน่นอน ไปตามไปดูดีกว่าว่าสวยขนาดไหน
ยอมรับมัน แม้ต้องเจ็บจะยอมเข้าใจ คงไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป ใจของคนนอกคน เมื่อสุดท้ายจะห้ามยังไงสายลมย่อมเปลี่ยนทิศ และชีวิตจะห้ามยังไงก็ต้องเปลี่ยนไป ไม่ต่างกัน เราเมื่อไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ขอบใจนะที่เคยมีกัน มันถึงเวลายอมรับความจริง เรามาไกลเท่านี้ก็เกินที่ฝัน ตั้งเท่าไร เมื่อชีวิตคือความเป็นไป สุดท้ายก็ต้องจากกัน เท่านั้นเอง ผ่านพบมาเพื่อจากกัน เท่านั้นเอง
Tuhanku Allah, Nabiku Muhammad, kitab-kitabku Al-Quran.